ปุ๋ยไม่ลงตรงนี้ใช่ไหมปุ๋ย ไปละ ทางตรงนี้ก็จะเป็นทางแบบ เป็นโขดหินไป มันอาจจะแบบไม่เหนื่อยขาแต่แบบ ชมวิวไปด้วย แต่ก็โอเคอะ รองเท้าคู่นี้ เป็นรองเท้าวิ่งด้วยนะ คิดว่าเป็นรองเท้าคู่ที่แบบใส่แล้วนุ่มที่สุดวิ่งดี แต่ไม่รอด ไม่เหลือ นี้ก็หกโมงเช้าเป๊ะๆเลยนะคะ เรานัดพี่ไกด์เอาไว้ที่น้ำตกตาดวิมานใช่ปะ
ตามมาทิพย์
เออตาดวิมานทิพย์นะคะ ตอนนี้แบบหกโมงเช้าอ่ะยังมืดๆอยู่เลยนะคะ ก็ค่อยๆแบบขับรถมา ที่น้ำตกตาดวิมานทิพย์นะคะ เดี๋ยวเราจะ ขึ้น ถ้ำนาคากันวันนี้นะคะ ขอให้ทุกอย่างแบบ ราบรื่นขอให้อากาศดีๆนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะ ตอนนี้กี่โมงอ่ะ เดี๋ยว สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็
หกโมงยี่สิบเก้า
กำลังจะเดินขึ้นที่ ถ้ำนาคา
หนึ่งถึงสองชั่วโมง
นี่ ไกด์ของเราชื่ออะไรนะ
น้องแบมจ้า
น้องแบมค่ะ
น้องแบมนะคะ น้องแบมอายุเท่าไหร่
สิบเก้าค่ะ
น้องแบมอายุสิบเก้าขึ้นที่นี่แบบกี่ปีมาแล้วอ่ะ
ไม่ อันนี้เพิ่งทำมาทำตอนจบปิดเทอมอะค่ะ
เอ้ยเรียนอยู่ที่ไหน
เรียนอยู่ในบึงโขงหลงเนี่ยเลยค่ะ
เออแจ๋วแจ๋ว ตอนนี้คือไม่ค่อยมีใครขึ้นมาเลยเนาะ มันเช้าเกินแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
เขารอขึ้นสายกว่านี้ แต่ว่าด้วยความที่เรามาไกลนะคะ
ใช่
แล้วเราต้องแบบ รีบกลับบ้าน เพราะว่าเราไม่ค่อยชินทางตอนกลับ เพราะว่าตอนมาคือแบบไฟระหว่างทางไม่ค่อยมีเลย ตอนช่วงแบบเข้าจากสกลมา เราก็เลยอาศัยขึ้นแต่เช้า เฮ้ย เราขึ้นตอนกี่โมงนะเนี่ย
หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้คืออากาศดีมากเลยเนาะ
กี่องศาไม่รู้นะตอนนี้
จะบอกว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนเลย เอาจริงๆ แต่ แต่เราต้องรอดนะ <laughs> ตอนนี้เราเตรียมน้ำมาคนละสองขวด ยาดมยาหอมยาหมองขนม น้องแบมถ้าหิวขนมบอกพี่ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูอึดอยู่แล้ว
แต่ว่าพวกพี่ยังไม่ได้กินข้าวเลย กะกะว่ากินขนมเอา แต่พี่โดบกาแฟมาละ เริ่มหอบแล้วนะ
ถอดได้นะคะพี่
<laughs>
ที่เขาที่เขาบอกให้ถอดก็คือ ช่วยหายใจนี่แหละพี่
แต่เดี๋ยวเราจะ ถ่ายให้ชมเป็นระยะระยะนะคะ น้องแบมเออเออ ด่านต่อไปนะคะ ขึ้นเลยค่ะ ขอยืนพักนิดนึงไม่ไหว แต่เราต้องปีนขึ้นไปนิดนึงนะคะ
เราเริ่มสังขาร
ถึงบอกว่าจะต้องเตรียมตัวดีๆมากๆเลยเนาะ บางคนเมื่อกี้เหมือนเขามีถุงมือด้วย
ยังไม่ครึ่งทางใช่ไหม
แต่เราไม่ได้เตรียมมา
ยังไม่ครึ่งทางใช่ไหม
เพิ่งเริ่ม
ยังยังไม่ได้เริ่ม
ยังไม่ถึงจุดเริ่มต้นเลยค่ะ
จริงเหรอ
ไปขึ้นต่อเลย
ขึ้นทางนี้จะดีกว่านะคะทางนั้นจะอันตราย อ้าวจริงเหรอ
ต้อง อันนี้จุดเริ่มต้น
เราจะมีทั้งหมด สิบสอง จุด A ถึง L นะคะ
นี่เพิ่งจุด A
แล้วนะคะจุดสตาร์ทแล้วนะคะ
A ถึง L เหรอคะ
ค่ะ
นี่จุดสตาร์ท
โอเค จุดสตาร์ทขึ้นถ้ำนาคา
อันนี้พันสอง พันสองแบบขึ้นเขานะคะ ไม่ใช่พันสองแบบปกตินะ
ไม่ใช่พัน
ต้องคูณทบขึ้นไปสองถึงสามเท่า
โอ้แม่เจ้า
ขึ้นภูกระดึง
แต่ของเราหนูว่าประมาณคูณทบไปประมาณสักสองเท่า
สองเท่า
คูณสอง
โอ้
ยิ่งกว่าภูกระดึงเหรอ
แต่ภูกระดึงคือ
ภูกระดึงมัน
ขึ้นตั้งแต่ตอนอายุ
ภูกระลงมันหลายกิโลกว่านะอันนี้แค่พันสองเมตรอะเมตรเป็นเมตรแต่ตุ้มเปียกเป็นแมว
แบบไอ้นี่ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ขอนั่งพักนิดนึงเพราะว่าบันไดชันมาก ไปดู ขาอ่อนเลย บันไดที่จุดแรก
ขึ้นไปกลางเขาอะฝุ่นมันจะเยอะ เพราะมันเป็นทางเดินแบบของพื้นดินอย่างนี้เลย
เออ
ตรงกลางเขาอะค่ะ เดินง่ายแต่ฝุ่นเยอะ
ตรงนี้ยังดีนะมีบันได
ซึ่งตรงนั้นพี่เขาจะอาจจะไม่ได้ถอดแมสเลย เพราะคนเดินเยอะฝุ่นก็จะฟุ้ง
คนเดินเยอะ
แต่ตรงตรงบันไดเนี่ยคือแบบเหมือนเป็นทางขึ้นที่ดีแต่แบบ ล้าขามากเลยนะเอาจริง
ชันเนาะใช่ค่ะสะดวก สะดวกแต่ล้า
แต่ล้าขามาก หน้าขาอะ
แต่ถ้าขึ้นมาก่อนอะทางเก่าอะอาจเราอาจจะรู้สึกสนุกสักพักหนึ่ง
ชันด้วย
<laughs> แล้วค่อยมา
เหนื่อย
ปวดทั้งตัว <laughs> ลงมา
เวลาลงเราก็มาทางนี้ใช่ไหมคะหรือว่า
ผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ค่ะ
อีกฝั่ง
น้องแบมขึ้นถึงแบบ
ทางนี้
สิบยี่สิบครั้งละ
วันหนึ่งประมาณกี่รอบ
วันวันได้กี่รอบ
วันหนึ่งก็รอบเดียวค่ะ เต็มที่เนาะ
ขึ้นแล้วก็กลับเออใช่
นอกจากวันไหนที่แบบ รอบแรกที่ว่าขึ้นไม่ถึงเนี่ยบางคนก็จะขึ้นไม่ถึงรอบแรกแล้วใช้เวลาน้อยเนาะเพราะเขาต้องกลับลงมา ถึงตรงเนี้ยเขาเหนื่อยแล้วเขาก็ลงไปเลยอย่างเงี้ยมันก็มี
อ๋อ
แล้วก็อาจจะได้ขึ้นรอบสองหนูก็อาจจะไปจองคิวขึ้นรอบสองอีกที
อ๋อคือต้องไปเหมือนกับไกด์ต้องมาลงทะเบียนใหม่ใช่ไหม
แต่เราต้อง
ใช่ค่ะลงทะเบียนคิวใหม่เหมือนรันคิวใหม่
ไปเราไปต่อกันเถอะ
อ๋อ
อืม ไป เราเดินทางมาถึงจุด E แล้วนะคะ ตอนนี้ E อีก จุดสุดท้ายคือจุดอะไรอะคะ L ตอนนี้ถึงจุด E แล้วนะคะ จุดปลายทางของเราคือจุด L ไปอ่ะได้นะ ได้นะ ไป ไป ได้นะ ไหวไหมปิว
เอาลูกอมไหม
ดูเพื่อน
ถือว่าได้นะ เพราะว่าพี่เดินมาประมาณยี่สิบนาทีกว่ายี่สิบสามนาที
ลูกอมไหม โอเค มีลูกอมหวานๆอันนี้ระหว่างทางที่เราจะเดินขึ้นไปนะคะ เมื่อกี้เราผ่านจุด E มาแล้ว
ใช่ นี่เป็นจุดกลางเขา
น้องเขาบอกว่ามีทริคเนาะ
ใช่
เวลาเดินขึ้นเขาแบบนี้ อย่าเดินหลังค่อม อย่าโก่งตัว
ใช่ค่ะอย่าโน้มไปข้างหน้า
เออ อย่าโน้มไปข้างหน้า ต้องพยายามที่จะแบบเดินตรงๆ เอาน้ำหนักแบบตรงๆตัว แล้วมันจะเหนื่อยน้อยลง จริงๆ แม่พี่โทรมา แม่พี่โทรมา ไม่รู้จะรับได้หรือเปล่า มีสัญญาณหรือเปล่า
มีค่าโทรปกขอพรของพญานาค
อ๋อ
บางคนก็จะบอกว่าเป็น
จุดขอพร
ที่ของโลมา
อีกจุดหนึ่ง
แต่ส่วนใหญ่เขาจะขอพรกันตรงนี้ก่อนขึ้น
นะคะ อันนี้เป็นจุดที่อีก หนึ่งพัน เมตรใช่ไหม เมื่อกี้ที่ป้าย ทางตรงนี้ก็จะเป็นทางแบบ เป็นโขดหินไป มันอาจจะแบบไม่เหนื่อยขาแต่แบบทางสวยดีอยู่นะ ชอบอยู่แบบเนี้ย
ชมวิวไป
ใช่ชมวิวไปด้วย แต่ก็โอเคอะไปก็จะเป็นแบบ ลอดตามโขดหินไปไปเดี๋ยวเรา อีกไกลไหม จากตรงนี้
อี
ก็คืออีก หนึ่งพัน เมตรตามที่บอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ตอนนี้เราใช้เวลาผ่านมา สามสิบ นาทีถึงตรงนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเราขึ้นมาตอน หกโมงครึ่งเนาะ ตอนนี้มัน เจ็ดโมงแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกัน เดี๋ยวไปดูวิวข้างบนแล้วก็ ไปไหว้กันนะคะ ไป
เสื้อเริ่มเอาออกละ
อุ้ย
ตอนนี้เป็นหลักฐานว่าเราใกล้ถึงแล้วนะคะ
เฮ้ย ตอนนี้น้องบอกว่าเราจะใกล้ถึงแล้ว ถ้าเราถึงตรงนี้ โอเค สู้ปะ
หลังจากนี้ไปก็คืออีกครึ่งทางค่ะ เพราะเดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นจุด F จุดที่หก แล้วก็เดินอีกหกจุดข้างหน้า
โอเค จุด F นะคะ จะเป็นจุดไปน้ำตกอะไรนะ
สายไม่มาทีค่ะ
น้ำตกตาดวิมานทิพย์ แต่ว่าเขาจะไปกันหน้าฝนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือเส้นทางตรงนี้เลยนะคะแต่ว่าเออ
ใช่เดินไปสามร้อยเมตรถึงนะคะ
อ๋อเหรอ สามร้อยเมตรเองแป๊บเดียวเนาะ แต่เราน่าจะไม่ไปเนาะ
ให้ให้ถึงข้างบนก่อน
เออ ให้ถึงข้างบนก่อน ไป ขึ้นข้างบนจุดหมายของเรากันนะคะ ทุกคน ไปทีละคน จุดนี้เป็นจุดที่น้องบอกว่าเริ่มเป็นเกล็ดให้เห็นแล้ว คือเลยจุด F มานิดนึงเมื่อกี้เนาะ โอเค ตอนนี้ที่เรามานะคะ บันไดเนี้ย คือวันนี้เป็นวันแรกเลยที่ใช้งานใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปกันตรงนี้หน่อย จุดตรงนี้จะเหมือนดอกเห็ด เออ เหมือนดอกเห็ดจริงๆ สวยมากเลยอ่ะ
ตรงนี้สวยกว่าขึ้นมานี่
ใช่สวยมาก นี่นะคะ จุดที่เรียกว่าหน้าผาหนุมานนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่อละ ปุ๋ยไม่ลงตรงนี้ใช่ไหมปุ๋ย ออกไปละ
โอ้ยไม่เข้าแน่นอน
ขอโทษค่ะ ไฟแดง ตรงนี้เป็นจุดที่ชันที่สุดไหมบรรดาบันไดที่เราขึ้นมา
ใช่ค่ะ ใช่ไหมเป็นจุดที่ชันที่สุด
ใช่ ขึ้นไปเลย และเป็นจุดแคบๆเนาะ ตรงนี้ต้องใช้ความระมัดระวังแบบมากๆเลยนะคะ
หันหน้ามาได้นะ
โอ้ ไม่น่าจะไหวค่ะ
ไม่น่าจะไหว
อันนี้เอาดาบให้กล้องละ
เออพระอาทิตย์ออกแล้ว เจ็ดโมงสิบห้าตอนนี้
มาค่ะมาดูทะเลหมอกกัน
มีหมอกด้วยนะคะ
จริงเหรอ
หมอกยังไม่จางหมอกบางๆหมอกและควัน
จริงเหรอ เฮ้ยขึ้นมาทัน หุย จุดตรงนี้มีทะเลหมอกด้วย อยู่ตรงนี้ก็ได้นะ สวยดี ตอนนี้เราเหมือน จะนำทางเพื่อนมา สักนิดนึง คือด้วยความที่ ดูทาง เมื่อกี้เราผ่านตรงบันไดลิงมา คือแบบ ตอนนี้รองเท้าคือไปหมดละ รองเท้าคู่นี้ เป็นรองเท้าวิ่งด้วยนะ คิดว่าเป็นรองเท้าคู่ที่แบบใส่แล้วนุ่มที่สุดวิ่งดี แต่ไม่รอด ไม่เหลือ
อันนี้มันเป็นทางที่ชาวบ้านกับเจ้าที่ช่วยกันทำ
ตอนนี้นี่คือเป็นแบบทางดีสุดๆแล้วเนาะ
ยุ้ย
หลุดแล้วเหรอ
เออ
ไม่รู้ตัวเลยนะว่ารองเท้าหลุด ตอนนี้รองเท้าหลุดแล้วนะคะทุกคน
ยุ้ย ยุ้ยดู
พี่คะหันมาค่ะพี่
ดูนะ
เอากล้องมาหันมาด้วยพี่
ไปละ ทุกคนคะ
หายไปคู่หนึ่ง
อ่ะจริงๆเดินไม่รู้ตัวเลย
ไม่งั้นก็ถอดออกทั้งสองอ่ะดิถ้ามันไม่ไม่
ไม่ได้ไม่ได้ ถ้ามันไม่ balance
คือสุดไม่ได้ใส่รองเท้าคู่นี้มาประมาณห้าปีแล้ว แล้วก็ไม่ได้เช็ครองเท้า แล้วก็ไม่ได้เอารองเท้าคู่อื่นขึ้นรถ มาเช็คเมื่อคืนเนาะ ซึ่งเราอยู่ตรงนี้แล้วแบบไม่ทันละ ก็ลองใส่มา ไม่รอด <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
ต้องไปหาซื้อรองเท้าแตะกลับบ้านหรอก
อุ้ยในในรถมีรองเท้าแตะ
ในรถรองเท้าแตะเยอะ
แต่ก็แบบ นี่แหละหนทาง ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ว่า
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 แต่ว่าคิดอยู่
แต่ว่าเราต้องไปให้ถึง <laughs> คือพวกพี่ตั้งใจมากมามากๆเลยนะนี่เอาจริงๆเอาพูดจริงๆทีแรกอะกะจะไม่กลับบ้านหรอก
แต่ว่าคิดอยู่
แต่ว่า ตั้งใจจะมาที่นี่ก็เลยต้องกลับบ้านด้วย
ไม่ใช่
เพราะว่าทีแรกแบบสถานการณ์โควิดไงเราก็แบบ
มันแค่มันแค่เป็นแค่ตรงนั้น
ไม่อยากเป็น
มันเหมือนแค่ตรงนั้น
ภาระ อ้าวหลุดอีกข้างแล้วค่ะทุกคน
สองข้าง
เรียวๆเลยจริงๆหลุดอีกข้าง รองเท้าไปแล้ว ได้อยู่พี่ถืออุ้ย พื้นแดงยังได้อยู่
เดินง่ายกว่าตอนนี้
เดินง่ายเดินง่าย
เออมันก็
เดินง่าย
โอเคไหม
ได้ได้ ได้เลยได้เลยจริง
แต่แต่จุด
น้ำแล้วเราก็จะได้
ได้เดินผ่านแน่นอน
เดินผ่านเลย
อ๋อถ้ามาหน้าฝนตรงนี้จะเป็นธารน้ำเลยเราสามารถแบบเดินเตะน้ำไปเลย
อันนี้คือน้องแนะนำว่ามาหน้าฝนก็จะได้อีกแบบ
ใช่ฟีลลิ่ง
สไตล์หนึ่ง
feel แบบ
ก็จะคนละอีกแบบเนาะ
feel แบบสวยๆธรรมชาติฉ่ำๆน้ำ
เออ
เราก็ไปเล่นน้ำตกได้
มอสอย่างเงี้ยค่ะจะขึ้นมาเยอะ
เราใกล้จะถึงเสียงที่สามแล้วไปเราไปต่อกันเถอะ
เป็นกินรีไปเลยค่ะ กินรีค่ะโนดังไปเลย